สวัสดีค่ะ วันนี้ Rose Story นะคะ จะมาสาธิตวิธีการทำมะขามกวนค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำแบบสูตรดั้งเดิมนะคะ มะขามเปรี้ยวที่เราใช้เราจะใช้เป็นมะขามเปรี้ยวพื้นบ้านค่ะ ส่วนผสมนะคะในการทำมะขามกวนนะคะ ก็จะมีในส่วนของกะทินะคะ ซึ่งเราจะต้องทำในส่วนของน้ำกะทิก่อนค่ะ น้ำกะทินะคะเราจะแบ่งออกเป็นสองส่วนค่ะ ส่วนแรกนะคะเราจะนำมาปั่นเข้ากับตัวเนื้อมะขามนะคะ ที่เราได้แกะเมล็ดออกแล้ว ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ น้ำกะทิส่วนที่สองนะคะ เราก็จะนำไปตั้งไฟค่ะ ต้มให้เดือดนะคะ จนน้ำกะทิของเราค่ะ แตกมันนะคะ หลังจากนั้นค่ะเราก็จะนำมะขามนะคะ ที่เราได้ปั่นจนละเอียดแล้วนะคะ ใส่ลงไปในน้ำกะทิค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะนำน้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไปนะคะ คนต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำตาลทรายละลายค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเติมเกลือลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ คนมะขามต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำกะทิจะแห้งค่ะ เราต้องคอยคนตลอดนะคะ เพื่อไม่ให้ติดกระทะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มะขามกวนของเรานะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมมะขามกวนของเรานะคะ เนื้อมะขามค่ะ ห้ากิโลกรัม น้ำกะทินะคะ ห้ากิโลกรัม น้ำตาลทราย หนึ่งกิโลกรัม และเกลือป่น สามช้อนโต๊ะค่ะ อัตราส่วนผสมนะคะ ไม่ตายตัวค่ะ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาบรรจุใส่ถุงค่ะ หรือท่านใดนะคะ จะทำเป็นแบบลูกอมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ สามารถที่จะเก็บไว้ได้นานเป็นปีๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ ทุกคนว่ารสชาติจะเป็นแบบไหนนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ มะขามนะคะ มีความหนึบมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาทำการชิมกันนะคะ
อร่อยค่ะทุกคน
รสชาตินะคะ ก็จะออกหวานอมเปรี้ยวนะคะ เค็มนิดๆค่ะ
เก็บไว้ได้นานเป็นปีเลยนะคะอันนี้ สามารถใส่ไว้ในตู้เย็นก็ได้หรือเอาไว้ข้างนอกก็ได้นะคะ มะขามกวน สูตรดั้งเดิม เพื่อนๆลองทำทานดูนะคะ มะขามกวนนะคะ สูตรดั้งเดิมของเรานะคะ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะคะ ค่ะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามช่อง Rose Story ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป ขอบคุณค่ะ